หลังจากเขาได้ประกาศ skin collab HOK ของลอเรียวตอนนี้ก็ถึงตาเตี่ยวเซียนแล้วจ้า และ skin ที่เตี่ยวจะได้รับก็คือ skin นี้นั่นเอง แม่นางทอไหม เฮ้อ คือดีใจนะ นี่คือ skin ที่ชอบที่สุดของเตี่ยว HOK จะได้ collab กับ ROV แต่ ทำไมมึงไม่ทำ skin เหมือนไวโอวะอ้า คือไม่เข้าใจก็ collab กับ HOK เหมือนกัน แต่ทำไม YO เป็นคนเดียวที่ได้ skin ใหม่ไปเลย แต่ เตี่ยวกับลอเรียวต้องมา collab กับ skin เก่าของต้นฉบับ โอ้ไม่ลำเอียงเลย ไม่ลำเอียงเลย ไม่ลำเอียงเลย เตี่ยวเขากับเตี่ยวเรา skill ต่างกันเยอะมากเลยนะ คือไม่รู้ว่าจะปรับตามต้นฉบับไหม เคยทำคลิปรีวิว skill เตี่ยวไว้แล้วไปหาย้อนดูได้นะ อันนี้เราจะพามาดูเอฟเฟกต์แล้วกัน แค่โล่ก็สวยแล้วไหม สวยเลิศ การตีปกติครบ 3 ครั้งของเตี่ยว HOK จะมีน้ำแข็งจิ้วจิ้ว skin นี้จะเป็นเข็มมานะ เข็มจิ้วจิ้วโอ้ สวยเลิศ เดี๋ยวนะ ฉันเพิ่งคิดอะไรได้ ถ้ามันทำอย่างนี้แบบว่าไม่ทำ skin ใหม่ไปเลยแสดงว่ามันต้องออกมาสุ่มแน่ๆเลย ตอนไวโอทำ skin ใหม่มันวางขายพร้อมกับ HOK ไง คือ HOK เขาวางขาย ถ้า ROV ไม่วางขายตามก็คงจะดูแย่ แต่อันนี้คือ เตี่ยว skin นี้วางขายแต่ลอเรียวมันสุ่ม อาจจะคิดมากไปเอง มั้งนะ ขอระบายอารมณ์กับไวเลตเซิร์ฟจีนนะกันนี่ท่าหนึ่งก็จะปิ้ว โอ้ สวยเนี่ยเป็นวงแบบประกายเพชร สวยเลิศ ท่าแช่เป็นดอกไม้ดอกอะไรวะ ดอกบานชื่นเหรอ โอ้โหไม่ไกลเคียง ดอกอะไร ใครรู้บอกด้วย ulti HOK มันเลือกที่วางได้เป็นฝนดอกไม้ โอ้ สวยเลิศเป็นดอกอะไรวะ กูหมั่นไส้ว่ะ ขอระบายอารมณ์หน่อยนะ YO HOK ถึงไม่จะคนละคนกับ YORV ก็เถอะ ทำไมอ่ะ ทำไม พวกกู collab กับ skin เก่า ทำไมมึงได้ skin ใหม่ ไม่เข้าใจ warp โชว์สักหนึ่งที ก็อลังการอยู่นะ เหมือนกับนางปักผ้าแล้วก็อันนี้มันติดเอฟเฟกต์ warp มาเลยแหละ แต่ก็สวยมันดันเข้ากับเอฟเฟกต์ warp ที่ใส่เฉย มีลูกโป่งสีชมพูน้อยๆ สวยเลิศ ตอนที่รีวิว skin ลอเรียล HOK ไปหลายคนบอกว่าลอเรียลไม่มีปีกเหรอคะใจเย็น อันนั้นต้นฉบับเขาไม่มีปีกแต่เป็นชายแขนเสื้อ แต่ตอนเนี้ยหลุดมาแล้วว่าปีกลอเรียลจะเป็นแบบไหนก็แบบในรูปร่างเลย ก็โอเคอยู่นะ ยังคงคอนเซปต์ของต้นฉบับอยู่แต่ ไอตรงปีกมันดูแบบแข็งๆไงไม่รู้แฮะ อันนี้มันยังคงเป็นโมเดล 2D อยู่ถ้าอยู่ในเกมอาจจะพลิ้วไหว มันอาจจะเป็นชายผ้าที่มาแทนปีกก็ได้ ถ้าอย่างนั้นมันจะพลิ้วไหวแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น ขายเถอะ ขอให้ขายเหมือนไวโอ อย่าสุ่มก็พอ กูว่าแหละ ส่วนเตี่ยวเส้นก็จะประมาณนี้ เรียกได้ว่าตรงต้นฉบับแบบเป๊ะเลยจ้ะ ดูแว็บแรกนี่คือดูไม่ออกแล้วว่าเป็นเตี่ยวเซียนบ้านเรา โอ้โห ฝาแฝดกันชัดๆ อัปเดต skin หน่อยใครเป็น main บัตเตอร์ไฟเตรียมตัวดีใจนะจ๊ะ เธอจะมี skin เจ้าสมุทรดูสิ สวยเลิศ ผมดูน่ารักดีนะ แอบเหมือนลอเรียว skin ย้อมเหมียวอยู่นะทรงผมเนี่ย <laughs> เวเลสก็จะมีอีก skin ก่อนมึงจะเอา skin นี้เข้านะ มึงไปเอา skin อโพคาลิปเข้าก่อนในหากูเห็นเป็นชาติแล้ว skin นี้เหมือนจะเป็นธีมญี่ปุ่น คาดเดานะ อาจจะเป็น Valor Pass ต่อจากไอ้พวกลาวิลชุดว่ายน้ำ ทำไมถึงคิดงั้นน่ะเหรอ เพราะเออร์ลก็มี skin ซึ่งรูปแบบของชุดมันก็แอบคล้าย skin ญี่ปุ่นอยู่ อาจจะเป็น Valor Pass คู่กัน ถ้ามันเป็น Valor Pass ต่อจากลาวิลแล้วก็อ้อยชุดว่ายน้ำจริง ไทยก็ขายแยกจะจบ จบข่าว ไม่พูดเยอะ ที่นี่เซิร์ฟไทย อลิสก็จะมี skin เซตเดียวกับแอนเนตแล้วก็คาเฟนี่ที่ถูกไทยขายแยกไป ก็น่ารักดี ตีมี่อะน่ารัก ดูหางนั่นสิโอ้ยน่ารัก หยานนี่เคยพูดไปแล้วว่าพี่แกจะมี skin ระดับ SS ก็คือมีเอฟเฟกต์แล้วก็มีท่า warp แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันนะว่าเป็น skin collab หรือเปล่า แต่ต่างชาติเขาก็ซุบซิบแหละว่า ขนาดนี้ไม่ต้อง collab แล้วไหม ปิดท้ายด้วย skin Valor Pass ของลาวิลแล้วก็อ้อย แล้วก็ลิเลียนา ข่าวดีก็คือไทยเนี่ยเข้า Valor Pass แน่นอน ไอ้ skin ชุดว่ายน้ำแต่ข่าวร้าย มันเป็น 2 เดือน ถ้าเวเลสกับเออร์ลเป็น Valor Pass จริงๆ ก็ขายแยกจบข่าว ที่นี่เซิร์ฟไทยคุณก็รู้นี่